โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่ เราก็ได้ ปลาซิวมานะครับผมแล้วก็ได้ปลาช่อน นะครับ มา ได้ปลาช่อนมาด้วยนะครับแล้วก็ปลาหมอนะครับนะก็จะเป็นพวกใบไม้พวกนี้นะครับผมนะที่มันเป็นเศษใบไม้พวกนี้นะเดี๋ยวเราก็จะคัดออกก่อนแล้วก็ให้เหลือแต่เนื้อปลานะครับเดี๋ยววันนี้เมนูที่เราจะมาทำก็คือเมนู หมกปลาซิวนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำหมกปลาซิวกันนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราคัดปลากันสักครู่หนึ่ง เลือกได้เป็นบางส่วนแล้วนะครับผม นะปลาซิวล้วนๆเลยนะครับงานนี้ฮะ ล้างนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็สะอาดแล้วนะเดี๋ยวเราจะ ไปทำการหมกกันเลยนะครับ เดี๋ยวงูตัดใบตอง จะไปหมกป่า เอาละครับผมนะฮะตอนนี้เราก็คัดวัตถุดิบมาได้นะฮะเป็นนะครับผมกุ้งเอ้ยไม่ใช่กุ้งนะครับผม <laughs> เป็นปลาซิวนะครับผมนะตอนนี้เราได้ปลาซิวมาทั้งหมดอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหมกปลาซิวนะครับผมนะก็จะเป็นสูตรของเราเองนะครับผมวันนี้นะฮะวัตถุดิบของเราก็จะมีตามที่เห็นนี้นะครับผมนะฮะก็จะมี นะครับตะไคร้นะฮะ กระเทียมนะครับแล้วก็ หัวหอมนะฮะแล้วก็มี ใบมะกรูดนะครับมีพริกสดนะรสดีซอสปรุงรสนิดนึงนะครับมีน้ำปลา มี พริกแห้งนะครับผมนะก็จะมีพริกแห้งด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะรวมเครื่องก่อนแล้วก็เราจะคลุกเคล้าทุกอย่างเข้าด้วยกันนะฮะ เริ่มจาก นะครับผมขอแบบรสชาติแบบประมาณว่า เผ็ดๆนิดนึงนะครับผมก็ใส่ลงไปก่อนนะครับแล้วก็ นี่ฮะหัวหอมนะครับลงไปเลย จัดหนักๆเลยนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะทำสัก2ห่อนะฮะ มัน ก็จะเป็น เมนูที่แบบว่านานๆได้กินนะครับผม แต่รสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนก็ลองติดตามดูนะครับ ใส่ทุกอย่างลงไปในนี้นะครับผม ผมก็ญาตหั่นตะไคร้ก่อน ตะไคร้นี่เราก็แบบไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะครับผม จริงๆแล้วผมอยากจะแบบว่าตำไม่ต้องละเอียดนะฮะก็คือ นี่ฮะแบบนี้เลย โอเค แล้วผมก็จะ หั่นแบบนี้ แบบนี้เลย โอเค ก็ตามแล้วแต่ว่าใครที่จะชอบแบบว่าละเอียดหรือไม่ละเอียดนะครับผมพอเราได้ประมาณนี้นะครับเราก็ จัด ตะไคร้ใส่เลยครับผม จัดตะไคร้ใส่เลยครับ ตำลงไปเลยฮะตำรวมกันไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับใบมะกรูดนะฮะที่เราเตรียมมานะครับผมแล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับว่า ชอบประมาณว่า หอมใบมะกรูดมากน้อยขนาดไหนครับผม ผมก็จะใส่ไปแบบรัวๆเลยนะครับผมจริงๆแล้ว เวลา ที่เราทำหมกปลาซิวนะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้เครื่องที่มันแบบว่านะ ได้เครื่องแบบว่ามันเข้มข้นนิดนึงนะฮะมันก็จะไปตัดกลิ่นคาว นะครับก็จะทำให้ปลาเนี่ยมันไม่ค่อยคาวนะโอเคครับผมใบมะกรูดนะฮะตามลงไปเลยนะครับผมนี่ฮะ ผมต้องใส่ลูกโดดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมเป็นพริกสด ตามลงไปให้แหลกเล็กน้อยก็พอนะครับผม เนี่ย เครื่องก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่ชอบแบบมันละเอียดมากนะครับผมชอบประมาณนี้แหละ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็อาจจะต้องใส่พริกเยอะๆหน่อยนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผมเครื่องนะ ถ้าเครื่องมันยังน้อยเราก็สามารถที่จะเพิ่มเครื่องไปได้อีกนะครับผม ผมดูจากทรงแล้วนะครับผมความเผ็ดของผมต้อง แซ่บคูณเข้าไปอีกนะครับผมจะใส่พริกสดให้หมดเลยนะฮะใส่ลงไปเลย จากนั้นนะครับผม น้ำปลา และตามด้วย รสดีนะครับ
ผงวิเศษ
อุ๊ยใส่มากอร่อยมากนะครับผมใส่น้อยอร่อยน้อย <laughs> แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ว่าดูจากทรงแล้วนะครับผมนะรู้สึกว่าความเผ็ดจะยังไม่ได้นะครับผมและอีกอย่างเราลืมใส่กระเทียมด้วยนะครับทุกคน ใส่เข้าไปเลยนะครับผม แล้วผมเพิ่มพริกไปอีกนิดนึงนะครับผม ผมดูแล้วน่าจะแบบว่ายังไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ โอเคครับจากนั้นเราก็ลงไปผสมเพิ่มเติมเลยนะครับผมว่ามันยังไม่ค่อยมีสีสันเท่าที่ควรนะครับ อย่างที่มันน่าจะเป็น นะ ก็ ผมว่ามันดูเหมือนส้มตำยังไงก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ใบแมงลักนะครับผมมาใส่ไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วเราก็จะห่อแล้วก็จะย่างเลยนะครับ ครับผมแล้วอีกหนึ่งความอร่อยนะครับผมที่จะขาดไม่ได้ครับผมนั่นก็คือน้ำปลาร้านะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะฮะเทจวดลงไปเลยนะครับผม นี่ฮะ สูตรของเราจะต้องแบบว่าหอมน้ำปลาร้านิดนึงนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะขาดไม่ได้นะฮะหลังจากน้ำปลาร้าใส่ลงไปแล้ว มันก็คือนี่เลยนะครับผม ใบแมงลักนะครับผมเราไปเด็ดใบแมงลักมาแล้วก็ มาลงแบบนี้เลยนะครับทุกคนลงไปแบบนี้เลยนะฮะแบบนี้เลย ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเราก็บรรเลงเลยครับผมจะมีกลิ่นหอมออกมาใช่ไหม มันจะเริ่มหอมแล้วนะฮะทุกคน มันก็จะดูเหมือนยำนะ แล้วมันก็จะดูเหมือนกับ
ยำปลาดิบ
ยำปลาดิบ ลองชิมก่อน
เฮ้ย
นี่ <laughs> เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะพักไว้แบบนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปเตรียมก่อไฟเตรียมใบตองที่เราไปตัดมานะครับผมเดี๋ยวห่อไปในใบตองแล้วก็เอาไปย่างไฟกันนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจนะฮะในการกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับผมนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปเรานะครับหรือว่าถ้าชอบคลิปเราก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก่อไฟแล้วนะครับผมฝีมือการก่อไฟของน้องเจนะครับผมนั่งเห่าไปด้วยฮะตอนนี้ เดี๋ยวตักลงห่อนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผม นี่ นี่ฮะ ตักลงไปเลย โอเคครับผมจากนั้นเราก็ จะ ห่อเลยนะครับผมห่อแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ก้านกล้วยนะครับผมพันรอบๆเลยนะครับผมแล้วก็เอาไปย่างไฟนะครับผมเดี๋ยวเราห่อกันเลยครับ
เสาอะเฮ้ย ไอ้เสาอะข้างบนเนี่ย
นี่ครับผมเราจะทำเป็น
หลังต้องใช้ตอกเนาะ
เชือกมัดนะครับผม นี่ฮะ พันไปแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับผมนะฮะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ฮะเราได้แล้วนะ1ห่อ เดี๋ยวเอาไปย่างนะครับแล้วก็ นี่ห่อหนึ่งมัดไปเลย โอเคได้นี่ห่อแล้วนะครับผม นะปลาของเราก็อยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นำไปย่างที่เตากันนะครับผมป่ะ
ยามแล้วมือมันกัดนะ
อุ้ย เอาละครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเราย่างไปเลย พยายามกลับบ่อยๆนะครับผมพยายามกลับบ่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรา ไฟมันแรงนะครับถ้าเกิดเราปล่อยมันก็จะไหม้เดี๋ยวพอมันไหม้แล้วมันใบตองมันจะรั่วนะครับผมมันก็จะไม่ดีนะ ก็ย่างไปเรื่อยๆนะ
แก้วไปไหน
เริ่มที่จะมีกลิ่นหอมโชยออกมาแล้วนะครับผม โอ้ ไฟกำลังแบบว่าร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะกลับบ่อยๆนะฮะเพื่อไม่ให้มันไหม้นะครับผม กลับเลย โอเคครับผม นี่ฮะ เริ่มมีความไหม้แล้วนะ โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมหน้าตาก็จะดำๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองรสชาติกันนะครับว่าจะ มีความอร่อยประมาณไหนนะครับนี่ฮะออกมาแล้วครับผม หน้าตาจะเหมือนคนทำนิดนึงนะครับผม โอเค นี่ฮะ นี่ นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูกันนะครับผมว่าผลงานของเราจะเป็นยังไงนะครับผม เปิดออกมาอุ้ย อู้ร้อนมากครับ เปิดออกมานี่ครับผม อุ้ย
หอม เฮ้ยโคตรหอมอ่ะ
มีกลิ่นหอมมากๆนี่ฮะ
เฮ้ยหอม หิวเลย
หอมใบ นี่ครับ เหมือนกับว่าไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแสงตอนนี้เริ่มหมดแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มมืดแล้วนะครับผมก็จะประมาณ 6 โมงเย็นแล้วนะฮะตอนนี้ครับผม หน้าตาหมกปลาซิวของเรานะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะอันนี้คือห่อแรกนะครับเดี๋ยวดูห่อที่2นะครับห่อที่2หลบอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ครับผมเปิดดูห่อที่2กำลังร้อนเลยนะครับทุกคน นี่ฮะเปิดออกมา อุ้ย เนี่ยครับก็จะ หน้าตาประมาณนี้นะครับผมทั้งสองห่อก็ถือว่าสุกโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมนะฮะโอเคครับผมแสงอาจจะดูแบบประมาณว่ามันจะมืดๆหน่อยนะครับทุกคนฮะเพราะว่ามันแสงมันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจะลอง รสชาติ มันไม่คาวเลยนะครับแล้วมัน ผมว่ามันอร่อยนะมันกลมกล่อมครับผม ทุกคนลองไปทำทานกันได้นะครับผมเสียดายจริงๆนะครับวันนี้มืดไปหน่อยนะแสงมันอาจจะแบบว่ามืดๆไปนิดนึงเพราะว่าแสงหมดแล้วนะครับเรามาทำมันก็เย็นละมืดละ รวมๆแล้วผมว่าเมนูนี้ผ่านนะครับอร่อยเลยนะฮะ ปิด นะครับเดี๋ยวให้น้องเจ ลอง หมกปลาซิวนะครับผม
อือฮึ
เป็นไงรสชาติ คืออะไร
อร่อย
นี่ครับ
สุดยอด
นี่นะเดี๋ยวผมจะลอง
นี่
ผมว่ารสชาติมันรวมๆแล้วมันอร่อยนะ ทุกคนก็ลองไปทำทานกันได้นะครับผมนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับผม ทำแบบง่ายๆเลย เจติดใจแล้วอร่อย เยี่ยม ครับผมคลิปนี้ก็คงจะต้องล่ำลาทุกคนไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลยนะฮะตั้งแต่ EP ที่แล้วนะฮะที่เราไปหาปลานะครับผมนะที่คลองนะครับนะจนมา EP นี้นะครับผมนะเราก็มาทำเมนูให้ชมกันนะครับผมนะก็ออกมาอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันในคลิปนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องนะครับหรือว่าติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม